ค่ะขอพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่กระบวนการแห่งความสุขเปิดบ้านต้อนรับทุกท่านแล้วก็เราได้
จากโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์นะครับลูกๆนักเรียนนะครับได้จัดชุดนะครับในส่วนของคงยาวนะครับ นะครับชุมนุมดนตรีและศิลปะการแสดงนะครับ โรงเรียนขุนหาญวิทยาเผ่าชุมชนพื้นเมือง
ค่ะแต่มีหัวใจเหมือนกัน
นะครับ เอานะครับของ นะครับชุมนุมดนตรีและศิลปะการแสดงปีรักศรีธากุลนะครับผู้การโรงเรียนขุนหาญวิทยาสรรค์นะครับ วิทยาศาสตร์นะครับโดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในการ
เชิญผู้รับรางวัลทุกท่านได้เข้าแถว ถ่ายรูปเป็นทีมชาวสวนทุกคนตั้งใจจะรับรางวัลอย่างยิ่งเลยนะคะ
ทุนละ สองพัน บาท สามสิบห้า ทุนนะครับ
ชาวสวนนะคะที่ท่านพ่อเมืองของจังหวัดศรีสะเกษได้ให้ความกรุณามามอบกำลัง แล้วก็ วันนี้วันนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลผลิตผล
โดยเฉพาะทุเรียนเงาะมังคุดสตอและยางพาราซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐ
เป็นอำเภอที่พลเมืองส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม มีความหลากหลายของผลผลิต และมี
ผมเชื่อมั่นว่า พี่น้องชาวขุนหาญนะครับมีความสุขกับการจัดงานครั้งนี้เพราะท่านนายอำเภอได้เรียนไปแล้วว่างานที่เกิดขึ้นได้ในครั้งขุนหาญนะครับวันนี้เรามีทางทีมของ การท่องเที่ยวโดยท่านประธานอันนี้ส่งไปด้วยนะครับเพราะคนเข้ามาก็คงจะมานอนที่โรงแล้วนะครับแต่หน้าที่ที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องชาวขุนหาญเนี่ยนะครับเป็นสำคัญด้วยศักยภาพของความเหมาะสมทั้งในเรื่องของที่ดินนะครับพี่น้องเกษตรกรมาเยอะนะครับเริ่มประชาสัมพันธ์นะครับให้แล้วก็จะดึงดูดคนให้มาศรีสะเกษมากขึ้น แต่ถ้าหากพวกเราไม่ช่วยกัน สมาชิกรวมทั้งท่านที่ยังไม่เข้ากลุ่มแปลงใหญ่ มาช่วยดำเนินการช่วยท่องเที่ยวเรื่องศักยภาพของ ก็คือการที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับทั้งภาค